สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์นะคะสำหรับวันนี้นะพี่ด้านหลังบีมจะเป็น MU-X 1.9 Active สีบรอนซ์เงินคันสุดท้ายของโชว์รูมแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะพี่ยังคงเป็นราคาเดิม แต่ปัจจุบันเนี่ยมีตัวใหม่เข้ามาแล้วนะ หน้าตาสวยไม่แพ้กับตัวรุ่นนี้เลย เดี๋ยวบีม insert ภาพให้ดูนะคะ แต่ว่าบีมจะพามาดูแนวทางการแต่งนะคะสำหรับคันนี้ก็แต่งแบบคันนู้นได้เหมือนกันค่ะ ยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะพี่ เดี๋ยวบีมขอเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะสำหรับคันนี้เนี่ยเตรียมพร้อมนำส่งครอบครัวพี่อาร์ตนะคะ เป็น FC อยู่จังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองก็เดินทางมาไกลเลยนะ มารับรถคันนี้เองเลยนะคะ จากที่สิงห์บุรีนะคะ สิ่งแรกสำหรับรถคันนี้ที่จะต้องติดตั้งพี่ก็คือตัวไฟตัดหมอกนั่นเองสำหรับไฟตัดหมอกตรงนี้มีการติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไฟ LED สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ Minor 2025 ก็สามารถใส่ได้ด้วยเหมือนกันเลยนะพี่นะสำหรับไฟตัดหมอกตรงนี้ แต่แค่ตำแหน่งเนี่ยเขาจะอยู่คนละตำแหน่งกันเท่านั้น Minor 2025 เนี่ยจะมีการปรับในส่วนของไฟตัดหมอกขึ้นไปอยู่ด้านบนนิดนึงนะคะ จะไม่ได้เป็นดีไซน์แนวตรงแบบนี้นะ โอเค มาชิ้นที่ 2 กันค่ะสำหรับชิ้นที่ 2 นะคะ ก็คือตัว คิ้วล้อนั่นเอง ของตัวคิ้วล้อเนี่ย Minor 2025 นะคะ ยังจะไม่มีมานะของตัวรุ่น Active จะมีมาแค่ตัวรุ่น RS เท่านั้นนะคะสำหรับรุ่น RS เนี่ยจะเป็นตัวพรีเมียมสุดๆ ที่เขามีออปชันตัวสเกิร์ตแล้วก็ชิ้นงานมาแล้ว รุ่น Active Elegant แล้วก็ Ultimate ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีตัวคิ้วล้อเข้ามาเหมือนเดิม confirm ค่ะ แต่ถ้าคิ้วล้อเซตนี้พี่สวยจริงๆ ไซส์เนี่ยพอเหมาะพอดีกับตัวรถนะคะ ดีไซน์ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะ ไซส์เล็กแล้วก็รับกับตัวล้อแม็กลูกค้าได้ดีจริงๆค่ะ เพราะว่าคันนี้ลูกค้าจัดล้อแม็กเลนโซ Venom VT3 ต้องบอกว่าสำหรับตัวล้อรุ่นนี้นะพี่คือสวยจริงๆ ลูกค้าเนี่ยเลือกติดเซตนี้เลย แล้วก็รัดด้วยยางโตโย ST3 ค่ะสำหรับตัวล้อ Venom เนี่ยตรงนี้เป็นงานล้อเบานะคะ ตัว VT3 นะลูกค้าก็ฮิตกันค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวล้อเนี่ยจะทำดีไซน์นะพี่เป็นสีดำด้านนะ แล้วก็ดุมล้อเนี่ยเขาจะตะโกนบอกเลยว่าเป็น Venom สำหรับยางโตโยเนี่ยต้องบอกเลยว่าเกาะถนนได้ดีแน่นอนตัวสเปคยางนี้พี่ๆเนี่ยที่คิดที่จะเปลี่ยนตัวยางเนี่ยส่วนมากก็จะเลือกเป็นโตโยแล้วก็นิโตะกันเนาะแต่ถ้าบีมเชียร์จริงๆก็เป็นโตโยดีกว่านะคะ สเปคตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานเลยค่ะ 265/60 R18 นั่นเองจ้า ขึ้นกันไปด้านบนกันนิดนึงค่ะสำหรับกระจกพับไฟฟ้ากระจกพับไฟฟ้าของตัวรุ่น Minor 2025 เนี่ยยังคงเป็นดีไซน์เดิมเหมือน Minor ตัวนี้นะพี่นะสามารถใส่ด้วยกันได้เหมือนเดิมเลยแก้มด้านข้างก็ยังคงมีเหมือนกันค่ะเพราะว่าตัวรุ่น Active เนี่ยเขายังไม่มีกระจกพับไฟฟ้ามานะคะยังคงเป็นแบบ standard ใช้มือผลักอยู่นะในการเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้แบบนี้เหมือนกันนะแค่ดีไซน์ข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยแตกต่างกันเท่านั้นกับตัว Minor 2023 นี้นะคะ โอเคถัดมาด้านข้างประตูกันบ้างค่ะสำหรับมือจับเบ้ามือเนี่ยเซตแบบนี้เรามีให้ครบเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มเติมนะพี่ย้ำนะว่ามีให้เลือกหลายแบบมากเลยแล้วแต่ว่าลูกค้าชอบนะคะแต่สำหรับครอบครัวพี่อาร์ตเนี่ยเลือกตัวเบ้ามือเนี่ยด้านในเป็นฟิล์มใสนะคะแล้วก็ตัวมือจับเนี่ยเป็นสีดำด้านเพื่อให้ตัดเข้ากับตัวรถโทนที่พี่อาร์ตแต่งนะคะก็ดูสวยงาม step นี้นะพี่ลูกค้าติดกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยชอบแบบไหนสอบถามบีมได้เลยนะเดี๋ยวบีมอ่ะจะทิ้ง insert ไว้ให้ดูก็ได้หรือว่าจะทักไลน์บีมมาขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะคะและที่สำคัญไม่พูดไม่ได้ก็คือตัวของฝาถังน้ำมันฝาถังน้ำมันเห็นเป็นแบบ clean clean แบบนี้เรามีการติดตั้งตัวฟิล์มนะกันรอยให้ด้วยกรณีที่อาจจะเป็นพี่ที่เขาเติมน้ำมันเนี่ยอาจจะมีเล็บหรือมีแหวนไปโดนเนี่ยอาจจะเกิดริ้วรอยกับตัวฝาถังน้ำมันลูกค้าได้ตรงนี้เราก็ดูแลให้ครบทั้งหมดนะคะ มาที่ด้านหลังของคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้พี่อาร์ตไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมนะพี่จะเป็น standard ที่มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะสปอยเลอร์ยังเป็นดีไซน์เดิมด้านหลังไฟหลังเนี่ยเหมือนเดิมเลยแล้วก็เซ็นเซอร์ทางหน้าแล้วก็หลังก็ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะด้านหลังก็จะดู clean ประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าข้างในลูกค้าแต่ง step ไหนและ option อะไรบ้างไปชมกันค่ะไปค่ะมาที่ภายในของคันนี้กันค่ะสำหรับภายในคันนี้นะพี่อาร์ตเลือกคุมโทนทั้งหมดเป็นโทนสีดำนะคะคือต้องบอกว่าทางพี่อาร์ตเนี่ยไม่ว่าจะเลือกตัวเบาะหรือว่าตัวพรมเนี่ยทุกอย่างเป็นคุมโทนทั้งหมดแล้วก็เบาะหนังเซตนี้นะพี่เป็นเบาะหนัง Nappa นะคะดีไซน์ยังคงเป็นดีไซน์เหมือนเดิมของ Minor 2023 นะพี่เพราะว่าถ้าตัวเนี่ย Minor 2025 เนี่ยเขาจะมีลายฉลุมาที่ตัวเบาะแล้วเป็นการปรับดีไซน์ใหม่ของแบรนด์ Isuzu เขานะคะแต่ตัวนี้ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่นะมีการสกรีนโลโก้ Coolmax ให้เหมือนเดิมนะคะโลโก้ก็จะเป็นสีขาวเหมือนตัวเบาะหนังของตัว Phantom เลยนะคะเบาะหนัง Nappa นี้ต้องบอกว่าลูกค้าที่ซื้อไปอ่ะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเพราะว่าวัสดุหนังเขาอะค่ะพี่เขานุ่มแล้วก็ในส่วนของชิ้นงานไม่ได้หยาบเหมือนตัวของ PVC นะผิวเขาจะเป็นผิวเรียบๆเลยตัดเข้ากับตัวเนี่ย ที่วางเท้าแขนเนี่ยได้แบบลงตัวพร้อมกับคอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีเดียวกันด้ายที่เราเย็บนะขึ้นงานพี่ก็เป็นด้ายสีเดียวกับทางคอนโซลทั้งหมดเลยพอเวลาที่เราเข้ามาในรถคันนี้มันก็จะดูคุมโทนแล้วก็เข้ากับตัวรถทั้งหมดนะคะคันนี้พี่อาร์ตเนี่ยเลือกติดตั้งแค่ตัวเบาะหนังแล้วก็ตัวพรมนะพรมตรงนี้บีมก็มีให้กับลูกค้าทั้งหมดรวมทั้งตัวกล้องบันทึกภาพหน้ารถด้วย กล้องตรงนี้จะเป็นกล้อง Wi-Fi นะพี่สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องเอา Memory Card เนี่ยออกไปเพื่อดูในคอมหรือ PC ต่างๆนะคะ ก็สามารถดูในแอปได้ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็ดูแลให้กับครอบครัวพี่อาร์ตทั้งหมดเลย สเต็ปการแต่งด้านในไม่ได้เยอะนะคะ คันนี้แต่งสาย clean แต่ว่าเป็นสาย clean ที่หล่อมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการแต่งสเต็ปนี้หวังว่าพี่ๆจะชอบนะคะ คันนี้อาจจะดูแปลกตาสำหรับพี่ๆที่มองหาตัวรถ PPV 7 ที่นั่งของตัวรุ่น Active นะ เนื่องจากว่าคันนี้เป็นคันสุดท้ายของโชว์รูมเราแล้วนะคะ แต่ว่า Minor 2025 มาแล้วพี่ ของ Minor 2025 นะพี่ราคาปรับเพิ่มจาก Minor 2023 แค่หมื่นเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับสีบรอนซ์เงินข้างหลังบีมนะ ราคารถจะอยู่ที่ 1,184,000 ค่ะ แล้วก็สีขาวมุกนะคะ มีค่าสีเหมือนเดิมค่ะ จะอยู่ที่ 1,196,000 ค่ะ ราคานี้คุ้มค่ามากนะพี่กับรถ PPV 7 ที่นั่ง ในการเปลี่ยนแปลงบีมทำคลิปรีวิวไปให้แล้วนะคะ ในส่วนของตอนที่บีมไปสนาม test drive เนาะ อันนี้สามารถไปดูที่คลิปบีมได้เลย เดี๋ยวบีมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ไปกดดูได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะดูคลิปเต็มๆ แล้วก็รีวิวทุกจุดนะคะ เดี๋ยวบีมจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ต้องย้ำนะพี่ว่าตัวรถ PPV 7 ที่นั่งของตัวรุ่น Active เนี่ยเป็นรุ่นที่คุ้มค่านะ เพราะตัวช่วงล่างเนี่ยเป็นช่วงล่างตัวเดียวกับตัวท็อปเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Elegant Ultimate หรือว่าตัว RS นะคะ ช่วงล่างก็เป็นช่วงล่างเดียวกัน อีกทั้งพี่ตัวดิสเบรกเหมือนกันทั้ง 4 ล้อ เบรกมือไฟฟ้าก็มีมาแล้วนะคะ แตกต่างกันแค่ออปชันภายในแล้วก็ความสวยงาม แต่ถ้าสำหรับบีมมองเนี่ยพี่ตัวรุ่น Active เนี่ยสามารถแต่งให้สวยแล้วก็ให้หล่อเหมือนคันด้านข้างบีมได้ค่ะสำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจตัวรถ Isuzu นะ สามารถโทรหาบีมได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 099 5656293 นะคะ เบอร์นี้ขึ้นไลน์บีมเลยนะ แล้วก็ด้านหลังบีมเหมือนที่บีมบอกไปต้นคลิปนะ คันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดสิงห์บุรีเลยค่ะ ซื้อออนไลน์ปลอดภัย 100%นะคะ ยังไงก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นกันได้เลย หรืออยากจะดูรีวิวของรถรุ่นไหนนะคะ คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ค่ะ เดี๋ยวบีมจะทำคลิปรีวิวให้ดูก่อนใครเลยค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ